ทีนี้พอผู้ชุมนุมเมื่อคืนเขาก็ประกาศ
ครับ ครับ
นะครับคืนวานเนี่ยนะประกาศว่า จะไปอะไรเสนอกฎหมายทางสภา
ครับ
เพื่อที่จะทวงคืนทรัพย์สิน ตรงนี้กลับมาคืนสู่ประชาชน
คือผมเรียนนี้มันเป็นกิมมิคในการเคลื่อนไหวซึ่งมวลชนลดน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับข้อเรียกร้อง3ข้อเนี่ยมันไปไม่ได้มันเกินธง
ครับ
นะครับแล้วไม่สำเร็จ แล้วคนก็เห็นว่ามันเดินไปแล้วโอเคนะแก้รัฐธรรมนูญก็เดินไปแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าถ้าลาออกผมก็ยังกลับมาเหมือนเดิมนะเพราะรัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีเงื่อนไขเรื่องการศึกษาทรงผมเครื่องแบบนักเรียนเรื่องปฏิรูปการศึกษาเขากำลังทำกันอยู่เพราะมันก็เลยไปเข้าสู่10ข้อปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งหยิบยกขึ้นเพื่อโจมตีและมีการปั่นกระแส ให้มัน มีอีเวนต์มากขึ้นน่ะแล้วไปตรวจดู10ข้อเนี่ย7ข้อมาจากสมศักดิ์เจียมที่หนีคดี 112อยู่เดิมเด็กๆก็เป็นลอกแล้วมาเติมเพิ่มใหม่
ครับ อืม
โดยไม่ใช่เด็กทำเองผมยืนยันมี
ครับ
คนแก่ทั้งหลายที่อาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันเนี่ยไปช่วยทำเพราะ
ครับ
เขาจึงมาเคลื่อนว่า ภาษีกู2 เงินนี้เป็นเงินของเขา
อืม ครับ
ซึ่งผมก็ยืนยันกับคุณถนอมแต่ต้นว่ามันไม่ใช่เงินของคุณเลยแม้แต่สลึงเดียว แม้แต่เฟืองเดียวก็ไม่ใช่ของคุณเป็นเงินของพระมหากษัตริย์ท่านอยู่แล้ว
ครับ
คุณมาทวงอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นสภาเข้ามานะครับ เจอผมไม่ได้ผ่านไปหรอกรับรองได้ไม่มีทางเข้ามานะผ่านได้
อืม เพราะถ้าเขาจะทำก็ต้องไปมาแก้พระราชบัญญัติฉบับปัจจุบัน
ครับ
และ
ก็ผมเป็นวุฒิผมยืนขวางอยู่อะ <laughs> ไม่ได้ออกหรอกไม่ได้เข้ามาหรอก
<laughs> ฮะ
สภาผู้แทนก็ไม่ให้เข้าเพราะมันไม่ใช่เรื่องของคุณ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของคุณที่คุณเรียกร้องคุณพูดเนี่ยคุณพูดผิดทั้งหมด
อืม
เช่นกันครับถ้าผมไปยึดโรงงานประกอบรถยนต์
ครับ
ชิ้นส่วนรถยนต์ของกลุ่ม คุณธนาธรบ้าง
ครับ
เอามาแบ่งปันเป็นโดยออกกฎหมายเวนคืนให้เป็นของประชาชนเอาไหม ถ้าทำได้ผมจะทำ
ครับ
เห็นไหมมันไม่ใช่เพราะมันเป็นของคุณ เหมือนกันครับทรัพย์สมบัตินี้ก็เป็นของพระมหากษัตริย์
ครับ
และท่านก็ทรงทำประโยชน์ให้กับประชาชนด้วยการ ดูแลอย่างที่เราเล่ามาแล้ว
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับสังคมไหมเพราะบางทีประชาชนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็ประชาชนไม่ทราบเนี่ยมันก็
ไม่ทราบ
นึกง่ายๆก็นึกถึงสมบัติตัวเองแล้วกัน
อืม
ถ้ามีใครขอไปแบ่งปันสมบัติคุณโดยจะออกกฎหมาย
ครับ
ยึดสมบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของโรงงาน ปลาทูน่ากระป๋องไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบริษัทดาวเทียมมือถือ
ครับ ครับ
ผมขอใช้อำนาจรัฐยึดอำคุณได้ไหมถ้ายึดได้เหมือนกันก็ทำเลย
อืม ครับ
เราจะได้ทำกันซะแล้วเอาทรัพย์สินมาแบ่งปันกันทั้งประเทศ ซึ่งมันเป็นทฤษฎีที่เป็นไปไม่ได้
ซึ่งวิธีการถ้าเขาจะทำสมมุติถ้าเขาจะทำนะ
ครับ
ก็เข้าใจว่าเขาจะมีการเข้าชื่อกันเสนอร่างกฎหมาย
ก็เขาชื่อเสนอกฎหมายที่ผิดนะมันก็ผ่านไม่ได้หรอกครับ
อืม
<laughs> เช่นกันถ้าทำแบบนั้นได้ผมก็จะออกกฎหมายยึดที่ดินของครอบครัวคุณทั้งหมด
ครับ
เข้าสภาเหมือนกัน เพราะมันผิดกฎหมายไง มันทำได้อย่างเดียวคือสมัยเป็นคอมมิวนิสต์ยึดสมบัติของคนรวยมาแบ่งปันในคนจนแต่ท้ายสุดวันนี้คอมมิวนิสต์อย่างรัสเซียสหภาพโซเวียต
ครับ ครับ
มีเป็นทุนนิยมเป็นส่วนใหญ่แล้วโดยเฉพาะมหาอำนาจใหญ่อย่างจีน ใช้2ระบบเป็นเศรษฐกิจเสรีซะด้วยซ้ำไป
ครับ
คนจีน200ล้านคน มีเงินมากกว่าเศรษฐีเมืองไทยอีกลูกคนจีนที่ร่ำรวยในยุคนี้ขี่เฟอร์รารี่ แล้วอดีตที่เคยใส่ชุดสีเทาสีน้ำเงินแล้วยึดมาเป็นระบบคอมมูนมันหมดไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยยิ่งกว่าไดโนเสาร์อีกคุณล้าหลังแล้วคุณโกรธแค้นสังคมคุณไปโทษสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วคุณก็เอาคำเท็จไปปลุกระดมกัน
อืม ครับ
จากข้อมูลที่คุณได้รับผิดจากกรรมาธิการบางคนซึ่งเคยเข้ามาฝ่ายการเมืองเราไปแอบอ้างว่าเนี่ยเอาเงินภาษี 30,000 ล้านไปดูแล ซึ่งไม่จริง
ครับ
เป็นโครงการพระราชดำริเกือบทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดเท็จแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากลูกๆหลานๆและผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยไปศึกษาอ่านให้ละเอียด ทำความเข้าใจอย่ารับฟังข้อความด้านเดียว
ครับ
ที่อยู่ในระฆัง เรียก echo chamber
ครับ
หรือที่คุณเรียกบางคนว่าเป็นอยู่ในกาลาแลนด์เนี่ยความจริงโลกของคุณก็กาลาเหมือนกัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นโดยและข้อเรียกร้องของพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ท่านอยู่ใต้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่2475 เป็นคำที่เชยมากเลย
ครับ
นะครับเพราะพระมหากษัตริย์ได้ตกลงยินยอม ลงพระปรมาภิไธยตั้งรัฐธรรมนูญ
ครับ
2475 และทรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนจากการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตั้งแต่บัดนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องให้ท่านต้องไปอยู่ไหนอีก
อืม ครับ